สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel ทิศจันทร์ปันเลขเด็ดนะครับ ทางเพจทิศจันทร์ปันสุขปันโชคนะครับเข้ามาแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ฝากคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ คำเตือน จงใช้ดุลพินิจนะครับ วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้นะครับ เป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แบ่งปันด้วยใจนะครับ ใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ สองตัวล่างก็ผ่านพ้นไปนะ สรุปแค่นั้นแหละสองตัวล่างนะ ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนสามตัวบนสองตัวบนเนี่ย แอดยังคาใจอยู่นะครับยังคาใจอยู่ ก็เลยคิดคำนวณสูตร เพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นทางเลือกนะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะบอก ตัวที่น่าสนใจอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าคลิปนี้จะแนะนำทั้งสูตรสิบบนหน่วยบนเลยนะหลักร้อยก็ ให้ไปหา ข้อมูลเก่าๆเอานะครับหลักร้อยเดี๋ยวถ้ามี มาแอดจะ แนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูสิบหน่วยก่อนนะสิบหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับแล้วมีเทียบชนสูตรระยะสั้นให้อีกทีหนึ่งนะ อ่าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ ทันท่วงทีนะครับเดี๋ยวจะ ว่าคลิปนี้ไม่เคยเห็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ด้วยความ สุภาพนะครับ ส่วน ถ้ามีคอมเมนต์ที่ไม่ พึงประสงค์หรือไม่มีเจตนาที่เป็นมิตรก็ คงจะลบกันหรือไม่ก็ จะไม่เปิดให้คอมเมนต์เลยนะครับอ่า ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าแอดมาทำในที่นี้ก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดทั้งสิ้นนะครับให้ ให้ฟรีๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ อ่าไม่ต้องดราม่าอะไรมากมายนะครับ จะเป็นสูตร อ่า เคยเห็นแล้วหรือยังไงเห็นที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับถ้าเคยเห็นที่ไหนก็ไปดูที่นั่นนะครับ ส่วนแอดก็ก็มีบ้างนะครับบางสูตร อ่า อ่าสูตรดับบางสูตรแล้วก็ นำจากอาจารย์ท่านอื่นๆมา นำเสนอเพื่อนะครับ เพื่อเป็นการ ลดตัวเลขนะครับแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้ว่ากันนะครับสำหรับท่านที่ ว่าเคยเห็นที่นู่นที่นี่เนาะ ก็บางมีบางครั้งนะครับไม่มีใครคิดได้เองหมดทุกทุกสูตรหรอกนะครับ บางทีก็ เราก็นำสูตรของอาจารย์ท่านอื่นมาดัดแปลงนะครับ บางทีแล้วก็ คิดเองเขาก็เอาของเราไปก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะ ไม่มีสมองคิดเองนะอ่ะ พูดให้รู้กันเข้าใจกันนะนะครับอ่ะ เรามาดูสูตร หลักสิบบนก่อนนะสิบบนนะครับอ่า ปรับหน้าจอให้ใกล้เคียงเนาะ หลักสิบบน อ่าสูตรนี้ง่ายๆเลยนะสูตรนี้เนี่ย ใครที่สังเกต ไม่ต้องมีบวกมีอะไรเลยนะ ใช้หลักหน่วยเลข อะไรเนี่ยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเนี่ย อ่าอันนี้เลขท้ายหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สองเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหน้าท้ายครั้งที่สองใช้หลักหน่วยนะ อ่า ตรงนี้นะหลักหน่วยตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ศูนย์เจ็ดสองนะอันเป็นเลขสองถ้าถ้าเป็นงวด งวดนี้นะงวดที่จะถึงนี้แต่เราคำนวณไปย้อนหลังไปประมาณสักเก้างวดนะครับเดินดีประมาณเก้างวดแล้วเนี่ย งวดเป็นงวดที่สิบนะครับสำหรับหลักสิบนะครับ หลักสิบก็ ถือว่าเดินยาว ถึงเก้างวดสิบงวดถือว่าโอเคนะ อ่า อ่า หลักหน่วยเลข ท้ายครั้งที่หนึ่งนะ ดึงลงมาเป็นเป็นตัวแรกอย่างเงี้ยดึงมาตัวแรกนะครับทีนี้บวกไปหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวนี้บวกไปหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกไปสองก็เป็นสิบเอ็ดนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็บวกไปสาม หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่นะครับ ก็ งวดแรกแปดเก้าหนึ่งสี่นะครับ ปวดการ์ดแปดเก้าหนึ่งสี่นะ แปดเก้าหนึ่งสี่ ผลรางวัลออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับก็ หนึ่ง มาหลักสิบ บนนะครับ ส่วนตารางเทียบอ่าเดี๋ยวแนะนำตารางเทียบกันก่อน ตารางเทียบก็ประมาณนี้นะดูตามนี้นะ สมมติว่าได้ศูนย์นี่ก็ศูนย์ หนึ่ง สาม หกนะครับ อ่าได้หนึ่งก็หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดอย่างนี้นะครับก็รัน รันกันไปอย่างนี้นะครับใครได้สี่ก็ดูตามนี้ถ้าบวกได้ตัวแรกสี่ตามนี้นะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ได้ตัวเลขสี่ตัวนะครับแอดส่วนมากจะชอบตัวเลขสี่ตัวนะ มันเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะชัวร์กว่าสามตัวถึงแม้ว่าสามตัวจะตัวเลขน้อยก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าได้สี่ตัวเนี่ยมันมีทางเลือกขึ้นมาอีกนะครับ ความพลาดมันก็จะน้อยลงนะครับ ทีนี้ งวดที่สองคำนวณได้ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ ผลรางวัล ใช่ไหมเนี่ย แอดคำนวณถูกไหม นี่เป็นหลักสิบใช่ไหม สี่ห้าเจ็ด ศูนย์สงสัย น่าจะพลาดนะงวดนี้นะ สงสัยน่าจะพลาดนะครับ สงสัยจะพลาด อ่ามันมาหลักหน่วย นะครับมาหลักหน่วยแทนซะ ก็ไม่เป็นไร งวดต่อมาคำนวณได้เจ็ดแปดศูนย์สามนะ เจ็ดแปดศูนย์สาม แปด ก็เข้าหลักสิบนะครับถือว่าพลาดไป ไปงวดหนึ่งนะครับ พลาดไปงวดหนึ่งนะ งวดนี้ งวดต่อมานะครับคำนวณได้สามสี่ หกเก้านะครับสามสี่หกเก้านะ สามสี่หกเก้า เก้าก็มานะครับ ถ้าเป็นสูตรสิบหน่วยนี้เข้านะ เก้ามาหลักสิบนะครับเก้ามาหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้ห้าหก แปดหนึ่งนะครับ ก็ ห้าก็มานะครับงวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสาม หกนะครับ ก็เลขศูนย์มาหลักสิบ งวดต่อมาได้คำนวณได้ห้าหกแปดหนึ่งนะครับ หกก็มานะครับ งวดต่อมาคำนวณได้แปดเก้าหนึ่งสี่นะครับ เก้าก็มาหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้สี่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ศูนย์ก็มา หลักสิบนะครับ มี เก้างวดผิดไปงวดหนึ่งนะครับอ่าไม่เป็นไรนะ งวดเดียวทีนี้เดินต่อ มาต่อเนื่องแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถือว่าเดินเดินต่อเจ็ดงวด ผิดไปงวดหนึ่งนะครับ สมมติว่าถ้าเป็นสิบหน่วยเนี่ยนะอ่า มาสิบหน่วยอันนี้แปดสามมาเก้าสามมา ห้าหนึ่งมา ศูนย์สี่มานี่หกหนึ่งมาเก้าสี่มาเออก็มาสิบหน่วย บ่อยเหมือนกันนะ นะครับเอามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้งวดวันที่สามสิบ อ่าตุลาคม เอ้ยไม่ใช่สามสิบธันวาคมนะ อ่า สามสิบธันวาคม หกสามนะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองก็เป็นเลขสองนะครับเพราะว่าศูนย์เจ็ดสองนะ อ่าใคร นั่นก็ไปดู นะครับดูได้ย้อนหลังได้นะศูนย์เจ็ดสอง นี่เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ ศูนย์เจ็ดสอง นะครับเลขสอง ก็สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกสองก็เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับได้สองสามห้าแปดนะครับ อ่า วันนี้เป็นงวดที่สิบนะครับพลาดผิดไปงวดหนึ่งนะผิดวิ่งเข้ามาหลักหน่วยนะครับ ผ่านไปหลักสิบนะดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่เดินดีกว่า นะครับหลักหน่วยเดินดีกว่าประมาณสิบสอง สิบสาม สิบเอ็ดงวดสิบสองงวดนี้นะครับ นะ มาดูกัน เดี๋ยวจับชุดให้ หลักหน่วยนะครับใช้หลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสี่คงที่นะครับบวกสี่คงที่นะ อ่าเท่ากับ x x บวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะครับได้เลขสี่ตัว อ่า งวดแรกนะครับงวดแรกเรามาดูการเทียบตารางก่อนนะครับการเทียบตารางบวกได้เท่าไหร่ สมมติว่าบวกได้ศูนย์นะครับ บวกได้ศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับ บวกได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หกบวกได้สอง สอง สาม ห้า เจ็ดนะครับอย่างนี้ไล่อย่างนี้นะครับ ถ้าได้เก้าก็เก้า ศูนย์ สอง สี่อย่างนี้นะได้เลขสี่ตัวได้แล้วก็มาวางในตารางนะครับใครจะ ทำตามเป็นตารางอย่างนี้เอาไว้ดูก็ถือว่าโอเคนะ ดูง่ายเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ จะได้ไม่เปลือง กระดาษบางทีเขียนแบบเนี้ย บางทีเขียนแบบนี้ มันจะค่อนข้างเลอะเทอะนะครับเลอะเทอะแล้วก็โอ้โห มันมันจะเปลืองหมึกปากกามากนะครับ เรามาดูงวดแรกนะครับงวดแรก ที่สูตรเดินนะครับ งวดแรกคำนวณได้สาม สี่ หก แปดนะครับสาม สี่ หก แปด ผลรางวัลออกสอง แปด หกนะครับ ก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ สอง แปด หก หกก็มาหลักหน่วยนะเราหาหลักหน่วยนะครับงวดที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับ มาสองตัวเหมือนกันนะเนี่ย สามกับหนึ่งนะครับหนึ่ง เราก็หาหลักหน่วยนะครับหนึ่งก็มา งวดต่อมาหก เจ็ด เก้า หนึ่ง อ่าก็มาสองตัวนะครับแต่หาหลักหน่วยนะ ก็มาหนึ่งนะครับมาหนึ่ง งวดต่อมาสอง สาม ห้า เจ็ดนะครับ เจ็ดก็มา หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาสาม สี่ หก แปด สาม หลักหน่วย งวดต่อมาแปด เก้า หนึ่ง สาม นะครับ สามก็มา งวดต่อมาหก เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับ หนึ่งก็มา งวดต่อมาสามสี่หกแปด นะครับสี่ ก็มานะ งวดต่อมา หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามห้านะครับ หนึ่งก็มานะครับงวดต่อมา งวดต่อมา สามสี่หกแปด สี่ก็มา หลักหน่วย งวดต่อมาสามสี่หกแปดอีกนะครับสามก็มา หลักหน่วย สังเกตดูไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ แถวแถวที่สามเนี่ยมาตั้งแต่งวดแรกงวดเดียวนะนอกนั้นก็เพราะฉะนั้นเลขเด่นก็จะเหลือ แถวหนึ่งแถวสองแถวสาม นะแถวนี้ก็จะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ เรามาดู งวดนี้นะครับงวดนี้ นะ งวดนี้ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วบวกสี่คงที่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลข สามเจ็ดเจ็ดนะครับหลักร้อยคือสามหลักสิบคือเจ็ด สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะครับเท่ากับศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสี่คงที่เท่ากับสี่แล้วก็มาดูแถวสี่ ได้สี่ห้าเจ็ดเก้านะครับ ก็มาวาง นะ สี่ห้าเจ็ดเก้า อ่าเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยค่อนข้างที่จะอ่อนไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่มาครั้งเดียวนานแล้วนะครับถ้าถือว่าเป็นสักสิบงวดสิบเอ็ดงวดเนี่ย สักสิบงวดเนี่ยผ่านไปเนี่ยเรา เราย้อนหลังไปดูเนี่ย ถ้าตัดแถวนี้ทิ้งไปมันจะเด่นแค่สามตัวนะ อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้ทิ้งนะครับแต่ว่าให้กันการลองๆไว้ ให้เด่นๆไปที่สี่ห้าเก้านะครับสำหรับ หลักหน่วยนะ สี่ห้าเก้า ก็ว่ากันไปเดี๋ยวจับชุดให้เลย นะ นะครับ จับชุดให้ สองตัวบนนะครับประมาณนี้นะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สิบหกชุดตรงๆนะครับสำหรับสองตัวบนนะ สองตัวบน ถ้าแถว แถวนี้อ่อนไปก็จะเหลือน้อยแล้ว เหลือสิบสองชุดนะครับ แถวนี้ แถวนี้เพราะว่า เจ็ดหลักหน่วยเจ็ดนี่มันค่อนข้างอ่อนนะครับไม่ค่อยจะ มันไม่เด่นง่ายๆนะ ทีนี้ มีวิธีการ หาตัวตัดนะครับหาตัวตัด เอาเลขเด่นมาว่ากันแล้วก็ เลขชุด ที่เราจับไว้ระยะสั้นมาเทียบนะครับ เลขเด่นมาว่ากันเนี่ย เรามาดู คู่โต๊ดนะครับ เลขเด่นถ้ามาเลขเด่นทั้ง หกสูตรนะครับมีสอง สาม สี่ หก แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม หก เจ็ด แปด เก้าอ่าแล้วก็สาม ห้า คิดว่า ถ้าสองสูตรนี้ยังเดินต่อเอาแค่สองตัว เด่นมามาเทียบกันเนี่ยก็แปด สาม แปด ห้า เก้า สาม เก้า ห้าเนี่ยนะ มันก็ ชุดไหนก็น่าจะพอเข้าใจนะเดี๋ยวจับไว้แต่มาดูอันนี้ก่อน นะครับดู สองตัวบน สูตรระยะสั้นที่แอดจับไว้งวดงวดแรกนะ ที่เคยให้ดูนะครับ สูตรนี้นะครับคงจำกันได้นะเป็นคลิปแรกที่ลงไว้ นะครับ จะจับแค่สิบหน่วยก่อนนะ สิบหน่วยห้า หก เจ็ดแล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะว่าได้กี่ชุดแล้วก็มาชนกัน อ่า ขยายลงเออไอ เอากล้องให้ ให้ดูชัดเจนก่อน สองตัวบนเทียบชนนะ อันนี้ประมาณสิบงวดนะครับอันนี้แปดงวดก็ใกล้เคียงกันนะเก้างวดสิบงวดนะครับ ใกล้เคียงกัน การเดินใกล้เคียงกันนะครับทีนี้สองสูตร มาเทียบชน นะ หรือวิธีการ ทำ ก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับใครจะนำไป เอาหลัก หลักสิบของ สูตรนี้มาเทียบกับหลักหน่วยของสูตรนี้ก็ได้นะไขว้กัน เอาเป็นไขว้กันไปอีกอีกนะครับแล้วก็หลักหลักสิบนี้มาหลักหน่วยตัวนี้นะครับมาไขว้กันยำดูว่า แล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเลขมันก็จะชนตัวไหน หรือตัวไหนที่น่าสนใจ ให้มันตรงกับสูตรเรานะ ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นสมมติว่าสิบนี้มันออกห้าหนึ่งตามที่เราคำนวณก่อนหน้านี้นะเป็นไปได้ทั้งนั้นอ่ะสูตรเราที่เด่น เด่น ปักหลักเนี่ยมันสองห้าหนึ่งเนี่ยนะ ก็ไม่แน่นะสมมุติว่าถ้าสูตรนี้เดินหลักหน่วยสูตรนี้เดินเนี่ย เนี่ย มันก็จะเป็นห้าหนึ่งได้เหมือนกันเนี่ย นะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับแต่ถ้าสองสูตรเนี้ยระยะสั้นเทียบชนกันเนี่ย เราดูหาตัวชน มีตัวใดบ้างนะครับ หลักสิบ สอง สาม ห้า แปดอันนี้ห้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นชนที่ห้า เหมือนเดิมนะ ชนที่ห้าเนี่ยมันน่าสนใจชนที่ห้าเนี่ย ถ้าใคร ไม่แน่ใจหลักหน่วย หรือกลัวพลาดนะครับก็ ลองจับชุดห้าศูนย์ยันห้าเก้าไว้ นะครับห้าศูนย์ยันห้าเก้าไว้ ลองเสี่ยงดวง ดูนะครับ เผื่อมีโอกาสนะครับ มีโชคนะ ถ้าใครไม่คิดอะไรมากนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูหลักหน่วยว่าตัวชนเนี่ยคือตัวไหน สี่ห้าเจ็ดเก้า อันนี้เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะ มันก็ชนเลขเก้าตัวเดียวเลยนะเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นไอ้ชุด เด่นสุดมันก็จะเป็นห้าเก้าเนี่ยตัวชน เพราะฉะนั้น ทำไปทำมามันก็ มันก็ นะ สามห้าเก้าเหมือนเดิมนะ นะ ถ้าเป็นห้าเก้าเนี่ยชุดเดียวนะหาหลักร้อยใส่ก็ หลักร้อยศูนย์ถึงเก้าก็ได้นะ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้า อ่า สองห้าเก้าสามห้าเก้าสี่ห้าเก้าหกห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าแปดห้าเก้าเก้าห้าเก้าก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ วิธีการนำไป ใช้นะครับ ทีนี้ เลขเด่นเหลือจากดับเนี่ย เราก็มี ห้าเก้านี่ไหมหลักสิบก็มีห้า หลักหน่วยก็มีเก้า เนี่ย เพราะฉะนั้น หลักร้อยสมมติว่าเอาตามดับนี่ก็ ศูนย์หนึ่งสองสามห้าแปด นะ ก็ไม่ถึงสิบตัวด้วยเนี่ย ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสองห้าเก้าสามห้าเก้าห้าห้าเก้าแปดห้าเก้า แค่นั้นเองนะ เพราะฉะนั้นมันก็เด่นอยู่ที่ ชนตัวเดียวนะชุดเดียวเลย ห้าเก้า สองตัวบนห้าเก้า ชนนะสูตรสูตรเทียบชนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ก็ไม่การันตีว่าจะมานะครับเพียงแต่ว่าทำให้ดูว่ามันชนกันนะครับ สูตรระยะ เก้างวดสิบงวดเนี่ยมันชนกันตัวนี้นะครับหวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ตัวเลขจะตรงกับกองฉลากให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ